ไม่ตายไม่ตายไซโยใจเย็น
เรียบร้อยตีพละตีพละ
เอาเลยเดี๋ยวเล่นเพลง
ว้าว
เนี่ยมึงไม่ได้
เออ <laughs> ขอ
เอา ล่าหายไปไหน
ไหนวะน่ะ จะรอด
เออเออ
ไอ้เหี้ยง่ายจัดตัวนี้ตีอย่างง่าย
เออ
damage เท่าไหร่เซลเนี่ย
นะได้ฟาตาอีวิเอาได้ฟาตาอีวิไออีก
อืม
ของดีนะคาร่าเก็บต้องการทั้งหมด3อันอะ
อืม
ไซโยเดี๋ยวกู buff damage ให้สุดเอง
ไอ้สมาร์ทยิงให้หลับก่อนนะจะยิงให้ฟาตาเอ้ยทุกคนเอาระเบิดไปนะ
อืม
ดูที่ผมใช้ดิ กูจะไปเล่นสมาร์ท กูจะไปเล่นไปใต้ฟาตาฟัง
เดี๋ยวจะยิงให้หลับก่อนนะ
แต่ damage ที่หัวผมแรงมากเลยนะเว้ยบอกคำเดียว
ตีหัวเอาตีเขาให้แตกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาให้แตกอ่ะจบ
ถ้ามันเข่าแตกอะแล้วผมสามารถ กดเล่นเพลงได้อะคือแม่ง damage ที่ขึ้นทีละพันอะ
ใช่เหรอ
แบบ combo รวดเดียวจบพันอะ
โอเค
บัฟก่อนเลย
damage ค้อนมันแบบไอ้ถ้า skill C อะ damage ทีละ100ไงแล้วมันมี5จังหวะเออ ก็คือแบบ500 damage อะ อย่าเพิ่งไปขอ buff ก่อนจางเตมูลาเด
เดี๋ยวยิงให้หลับปั๊บทุกคนระเบิดไปพร้อมแล้วจะยิงติดพลาอีกรอบแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเปลี่ยนเป็นนั่นแล้วนะจะเปลี่ยนเป็นดาบยาวแล้วนะ
โอเค
ยิงอกเด้อเดี๋ยวเปิดฮะ บิมบัมบัมบิมบัมบัมบมา buff เอาไปเอา buff ไป ลองดู damage ดิ
โอ้ damage
1,200
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังมี buff อีก
500 500 damage แค่548เองธนูอะ
ยังมีอีก มึงอย่าเล่นคนเล่นเพลงดิ
<laughs>
อ่ะ ทุกคนพร้อมฟังเพลงไหม
พร้อม
อืม
ขึ้นไปเท่าไหร่
548 586
เอาแล้วใช่ไหม
1,330
ไป <laughs> พอไหม damage กู2,000
วงเล็บนะวงเล็บ ไอเกราะรถ
ก่อนรถเหรออ๋อนี่
เปิดอกกับเปิดหัวให้หน่อยเดี๋ยวจะยิงให้หลับเลยเดี๋ยวจะยิงให้ติดหลับเสร็จปั๊บระเบิดพร้อม
เดี๋ยวตีตัวนี้เสร็จขอไปรดน้ำต้นไม้ก่อนเด้อ
อืม
ไม่แพ้ก็ชนะ
เฮ้ยมีมันคือมี
แง่ มี
มังกรกินหมี่
ตบ
อันนี้ตบหมี่ตบหมี่
มีตบไอ้
ให้เนื้อเด้งให้เนื้อเด้ง
โอ้ my god
เนี่ย นี่มีคอมีคอ
เฮ้ยแต่ เฮ้ยสมาร์ท
เดี๋ยวฮิวให้ โอ้ชิบหายได้ฮิวมึงซ้อนแมนช้าเวละ
ไม่ฉีดนี่ได้อยู่
ใครก็ได้จำผมเดี๋ยวรอให้มันล้มก็ได้เดี๋ยวตีไปได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
โอเคตายโยพร้อม
โห
รอบที่หนึ่ง ใครสักคนหนึ่ง
ใครสักคนที่ไม่ใช่นี่
จะกินเลือดให้ไซโยสักครู่
สวย
สวย ยิงไปเลยแต่ล็อก steady อยู่ เดี๋ยวไอ้นี่จะเล็งแต่หัวเด้
ไอ้เหี้ยหลับยากมาก
ยากดิ
อือหือ
เซ็กไฟอันมันเลย ไม่เป็นไรมีฮิวอยู่มีฮิวอยู่มีฮิวอยู่ก็บอกมีฮิวอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ย โคตรแรง แหมโคตรแรงเลย
มีฮิวอยู่แต่ฮิวก็ไม่ทำงานแหละ
ระวังระวังไซโย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไซโยไม่ตาย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มีดูดเลือดอะยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตะกี้ผมเคาน์เตอร์ท่านั้นได้เยี่ยมจริง
หลับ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 
เมื่อกี้มัน one shot ป่ะ
หลับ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 
ๆใช่ผมรู้ท่า skill one shot แต่
เอาหัวเลย
เออ
อืมแต่ผมเคาน์เตอร์ได้
ไม่มันไม่ one shot ถ้าเป็น phase แรกนะ
ขอนะ
ได้ได้
ถ้าผมอยู่คาปากนะ
เอ้ยกดผิดกดผิดไม่เป็นไรยังผิดทางอยู่
หิน
ปุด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 
แป๊บนึงนะขอเล่นเพลงเพิ่มก่อน
โช
ไม่ทันแล้วสมาร์ท
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จะมงเลยมงต่อ เดี๋ยวขอเอาไอ้นี่มา skill knockback สักครู่
เดี๋ยวยิงให้ติดพลาต่อเลยนะ
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
กูเล่นเพลงไม่จบไอ้สัตว์
อุ้ยสมาร์ท
โหเล่นเพลง ว่ากูเล่นเพลงแล้วแหละดูจากจังหวะเนี้ย สวยไซโย
ฮ่า
ไม่ตายไม่ตายไซโยใจเย็น
เรียบร้อยติดพลาติดพลา
เอาเลยเดี๋ยวเล่นเพลง
ว้าว
โอ้ทีละ 135 ไอ้เหี้ยทีละ135
damage ตีทีละร้อยไอ้เหี้ย เรียบร้อยเล่นเพลง knockback ละเล่นเพลง knockback ละจะติด knockback น้อยลงโอเค
โอ้เลย
ก็บอกอยู่ติด knockback น้อยลงแต่ไม่ใช่เลือดไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่ใช่เลือดใจเย็น
สมาร์ทสมาร์ท
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
<laughs>
ไห่ยะไห่ยะ
เขาเตะเขาแตกแล้วเขาแตก
ยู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 
แรกละ ไซโยตีเลยเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวอัดฮิวให้อยู่ แล้วแม่งก็เล็งกูเนี่ย
กวนตีเลยเหรอ
สวยงาม
อัน
ไวไปไหม
อันตีไวจัง
ไวไวไว
ปกติตีเรา damage ล้วนๆอ่ะ
ตีมีคนนึง buff support อ่ะอีกคนนึงก็ damage อ่ะอีกคนนึงก็ทำ
เอาแหละใครจะเป็นคนยิง
เออ damage ผมขึ้นไป1,800อ่ะ
ใครจะเป็นคนยิง
เดี๋ยวยิงฮะ เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิง
โอเค
ไม่เดี๋ยวกลับแคมป์ก่อนเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนนับยาวก่อน
อัดหัว เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงอัดหัวนะไอตัวเนี้ย
โอเคใครจะ
ไปกลับแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกัน
เป็นคนยิง one shot บริษัท
ยิงเลยครับ
ปาตา
ใครจะเป็นคนยิง one shot
ยิงเลยครับยิงเลยครับ
อย่าเพิ่งไบเดอร์ไปยิง phase 3ก่อนไหมไบเดอร์ไปยิง phase 3
ไม่ได้ยิงไปสามถ้ามาขนาดเนี้ย
เออไปยิง phase 3ทีเดียวเลยดีกว่า
ใครก็ได้เปิดแผลหัวแม่งที
ได้ครับสักครู่นะครับ
ยกเว้นว่ามันจะใช้ท่าแบบนั้นนะ
โอ้กระโด
โอเคแม่งลงแล้ว
ด
หาลูกลงมาแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดแผลให้
ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมีตรงไอ้สัส
เปิดอกเปิดอก
หมีตรง เออหมี
เอ้ยมันล้มอ่ะ
มีทับมีทับ
ทับหมีทับ
ฮิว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 
ไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยตายตายตาย
เฮ้ยไม่ตายไป
ไม่ตายไม่ตายไซโยใจเย็นใจเย็น ไม่ตายไม่ตายมันไม่ขั้นนั้นยิงไอ้นี่อยู่ ยิง Sex Pistol อยู่
ฟักอยู่
ออกมาสี่อันอะ
สี่อันตายห่านั่นอ่ะเอ้ยสี่อันมันเลขนำโชคไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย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 มีเหี้ยมี
กินเฮียไว้อยู่ใจเย็นพี่ชาย
มังกรกินหมี
สมาร์ทเลือดเท่าไหร่
74อ่ะเลื่อนมันเหลือ74%อ่ะเปอร์เซ็นต์นะ
เหลือ 60เมื่อไหร่เหลือ60เมื่อไหร่ไปนู่นนะ
แป๊บนึงขอเล่นเพลง buff ก่อนสักครู่
เฮ้ยเฟส2
หัวแตก หัวแตก stage 2ยังเรียบร้อยแตก stage 2ละ แอะแต่โดนกูเน้นๆเลย อย่างน้อยพื้นที่สู้ฟาตามันก็มีน้ำไหมล่ะวะ
โอ้ย
ฮ่าคนไข้คนนี้เป็นบ้ากาจะกา
ทำไม่ล้ม
เล่นเพลงอยู่ด้านหลังตูดฟาตานะ
อุ้ย สมาร์ท
กูบอกเล่นเพลงอยู่ เล่นเพลง buff ก่อน damage หาย damage หาย
ไอ้สมาร์ทล่อไปนู่นดีไหม
ไม่ยังไม่ถึง60เลยยังไม่อีกไม่มีคำว่าใกล้เคียง แนะนำนะไซโยไอเทมเบอร์เนี่ยใช้ตอนแค่ต่อหัวนี่แหละสวย
อุ้ย
มีลูมีนาตีตึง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 
สามเนี่ยมือไม่ได้
เออ ขอ
เอา
เอ้า
ล่าหายไปไหน
ไหนวะน่ะ เหี้ย what the fuck
อันตีลงหัวแต่ทำไปโดนแต่
เฮ้ยเชี่ย
ทำไปลงตรงหน้ามาแทน กาจะอันตีลงหัวมันสวยๆแต่ทำไปลงตรงหน้ามันแทน
เฮ้ยสมาร์ทล่อไปนู่นสมาร์ทล่อไปนู่นเดี๋ยวโดน
โอ้ ไม่นะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงใจเย็น
ผมควรลงไปตอนนี้ดีหรือยัง
เดี๋ยวผมเก็บไบเดอร์อันหนึ่งนะ
ลงมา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 
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งนี้
โขกได้นะครับโขกได้นะครับ
รอบนี้ก่อนรอบนี้ก่อน
รอก่อนรอก่อนไซโย
อย่าเพิ่งตีให้ลดเลือดเลย60%เดี๋ยวตอนนี้จะลงไปอีกรอบหนึ่ง
เลือด 50% มันถึงจะเปลี่ยนเฟสโอเค
มาแล้วมีมาแล้วมีตรงมาแล้ว
อ๋อเชี่ย
ตะกี้มีหยกไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเปิดแผลหัวฮะ
เอายังเอายังครับเอายังครับเอายังครับ
พร้อมไหม 3 step สักครู่ล้มล้มล้มอ่ะเอาเลย เดี๋ยวกูเอาให้ไซโย
ผมล้มครับผมล้ม
มง
โอ้หนึ่งดอก
ได้อีกรอบปะหรือรอบเดียว
หมดแล้วกดแล้วกดลงกดเลย
โอ้โห damage ทีละ100พ่องอ่ะไอ้ท่าน่ะไอ้ท่าเอาไอ้เนี่ยมาปั่นอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ยปั่นมี
ไซโยขึ้นหัวเลยไซโยขึ้นหัวเลย
อันนี้แหละขึ้นหัวได้ดีเลยไซโยเว้ย ไซโยไซโย
เรียบร้อย
แตก
กวาดมี
เรียบร้อย
ล่วงเลย
กวาดมี เย่
เอาไปแดก โอ้โหทีละ103ทีละ113อ่ะ
อุ้ย 600 อ่ะ
38อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย damage ดอกละ200ไอ้เหี้ยอะไรเมื่อกี้ฟาดหัวที
เหี้ย 210 236 250
เปลี่ยน phase เลยไหมเนี่ย
แต่ stage 4แล้วแต่ stage 4แล้ว
อืม
เกือบเปลี่ยนเกือบเปลี่ยนเกือบเปลี่ยนอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงนิดเดียวมึงเหลือไว้ทำเหี้ยอะไร มึงเหลือไว้ทำเหี้ยอะไร1%
เฮ้ย สมาร์ทเรานี่อย่าไปนู่นอย่าไปนู่น
เตรียมขึ้นรอ
อ่ะ
กูว่าอยู่ทำไมกูไม่ฮิวอ๋อไอสัตว์กูถือช่องว่างเปล่านี่หว่า
<laughs> โอ้
โอเคเปลี่ยน phase เปลี่ยน
เปลี่ยนเฟสเลย
phase
สยโยทัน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 อย่ากดอย่ากดนะ
โอเค
โอ้อยู่ให้นี่ดีกว่า
คารากด
กดเลยกดเลย มาเดี๋ยวบัฟให้
เนี่ย
มาเตรียมใช้ binder เตรียมใช้
มันแปดอ่ะ
binder
เดี๋ยวผมบายให้เดี๋ยวผมบายให้ผมจำจุดได้อยู่ ไอ้เหี้ยเรามาดีเกิน
ตายแน่มึง
พูด
สมาร์ทยิง binder ทั้งสองอันเลยนะ
ตกพันไว้ไอ้โง่ เล็งมาดิ อันนั้นมาสวย ได้อยู่นิดนึง
ไปตีหัวมันตีหัวมัน
เปิดแผล มันเปิดอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวผมเตรียมไปได้อีกอันเลยนะเพราะ
ก็อยู่แล้ว
โอ้โห
ว่าเดี๋ยวปืนจะเก็บไปใช้เลย
โอ้
เก็บไปใช้ตอนมันหัวมันแตกครบ stage แล้ว
โอ้ย
อืม
สวย
ไม่ต้องขยับไอ้เหี้ย
อืม
แล้วกูก็จะเล่นเพลงให้มึงฟังไอ้หนุ่ม เอาไปฟังไอ้เหี้ย เพลงแห่งความลับอ่ะปึ้งหนึ่งดอก
เอาหัวแตกเป็นสามเลย
ปึ้งหนึ่งดอก เหี้ยปึ้งรอบที่สาม
ตีหัวเลย
โอเคชาร์จหมี่
สมาร์ทไอ้เหี้ยไม่ตายโอ้ยเฮ้ย
อู้
ชาร์จหมี่สามลูกถ้าหมี่สามบอล
อู้ <laughs> มีดบอล
ชาร์จบอลสามหมี่
เฮ้ยเฮ้ย
ตามมันตาม
โอ้โห
คาร่าไป
ไปตามมันไป
ชิวจัด
คาร่าไป
ตามมันไปตามมันไป
ชิวจัด
ไฟตามเดี๋ยวยิงในไฟเดี๋ยวยิงในไฟเดี๋ยวยิงในไฟ
ไม่คาร่าไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวกูฮิวให้เดี๋ยวอัดฮิวให้คาร่าเลยอะถ้าเดือคาร่าวิ่งไม่ทันอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมวิ่งทัน
นี
วิ่ง่ทัน
ไม่ตายจ้าไม่ตายใช่เดี๋ยวไฟไม่ตายจ้า
เออ โอเคโชคดีผมวิ่งทันพอดี
อันนี้อยู่ในไฟเลยอันนี้ไม่กลัวถ้าเข่าแตกแล้วไม่ต้องกลัวท่าเนี้ย
อ่า อ่า
อันนี้เป็นคนบัฟไงก็เลย
เออ
ต้องไอ้นี่
เฮ้ยอกแตก
ตีหัวตีหัวเดี๋ยวเปิดแผลอกให้
เรียบร้อยหัวแตก อันนี้ตีหัวแตกเลยเมื่อกี้
มามีใครอยากฟังเพลงไหม โอ้ชึงชึงโอ้ชึงชึง
ไอ้เหี้ยหัวแตกเร็วมากเลยรอบนี้
โอ้ชึงชึง แอตแทก ผมได้ไว้โง่
ระวัง
อยู่ในท่าเฮียนี่นะ
โอ้โห
มามีทอร์นาโดไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวฮิวให้นี่ก่อน โอ้ยฮิวให้ตัวเองด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่
ระวังระวัง
อยู่ใกล้ๆตัวไอ้ถ้าฉันมีอยู่ใกล้ๆตัวเลยอยู่ใกล้ๆตัวไปมันจะรอด
อันนั้น เออ วิ่งกลับไม่ทัน
นั่นขนาดสะเก็ดนะน่ะ
วิ่งกลับไม่ทัน <laughs>
โอเคเดี๋ยวเบ้าให้
เบร
สักครู่
อุ้ย
เฮ้ยโดนผมโดน
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวช่วยเรียบร้อยหลุด
เอ้าแล้วกูไม่ลุกสักทีนึง
ฟาตาบอกกูไม่พอใจโดดทับแม่งเลย
ไม่ดีนะเมื่อกี้เหลือไอ้ดราก้อนพอดดอกสุดท้ายไม่ได้เหลืออันสุดท้ายพอดีเลย
ฟาตาบอก
ไอ้เหี้ยเหลืออันสุดท้ายพอดี
ฟาตาบอกกู
ระวัง
อ้าวโดนอีกแล้วอ๋อยังล้มอยู่
เอ้ย
ไม่ไซโยถ้าโดนจริงๆนะเว้ยถ้าเราไม่เหลือแล้วกันพอร์ตให้เราขึ้นเลยให้เราขึ้นแล้วทีเนี้ยฟาตามันจะหยิบซาโยออกมาเอง
อุ้ย
โอ้โห
ฟาตาบอกไม่พอใจโดดทับแม่งเลย
มึงไม่พอใจเหี้ยอะไรพูดมาตรงๆเลยแต่
<laughs>
อย่างงอนดีเองพูดมา
ระวังระวัง
น่ะโดดทับนะไม่พอใจโดดทับแม่งเลย
ฟาตาธาตุแมวแต่ แม่งหัวแม่งแต่ stage 7แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีแค่3มันมีแค่6 stage นะเว้ยแต่อันนี้7แล้วอะ ไฮโก้ไฮโก้ ซาโยฮิวอยู่ใจเย็นซาโย
มีไอ้เนี่ย
อันนี้ไงจังหวะพอดี ใช่กูไม่มีหิน
เอาคน
โอ้
กูไม่มี หิน
โอเคโอเค
โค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 
มันนะไม่มีหิน
อ่ะอีกรอบอีกเรื่อง ไป
เออมองเลย สวยอุ้ย4,200เลยเหรอวะ
ทำลาย
เปิดแผลฮะ
วิ ยำ
ไอสัตว์
ยืนในไฟเลยจ้ายืนในไฟเลยจ้ายืนในไฟเลยยืนในไฟเลย อย่าไปหยองท่าเนี้ย
ไม่กูใส่ล็อกเตดี้อยู่เดี๋ยวล็อกเตดี้กูหาย
หยองกันเลย
ไม่กลัวจ้าท่านี้ไม่กลัวจ้า
ท่านี้กูปั๊
ยืนเลยคาร่ายืนเลยคาร่ายืนเลยไม่มี damage ละ
ไม่เป็นไร
มฮิวอยู่ปั๊มฮิวอยู่ปั๊มฮิวคาร่าอยู่
อ่า
อ่านฮิวเข้าไป
ไม่ไอมี เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เลือดเหลือ
เอา15,000
เยี่ยว้าวว่าแต่
อุ้ย
อิลูมินาติก
ฮิวอยู่คาร่าอย่า
<laughs>
สงสารคนฮิวหน่อย
โอ้
อุ้ย
โอ้
มึงมาบ่อยจังเนี่ยอย่า
ซุปเปอร์แมนได้คาร่าซุปเปอร์แมนได้
มันซูเปอร์แมนได้ไม่ได้ พยายามพยายามอยู่แต่มันไม่ได้
มันยากไอตัวที่เนี่ยเพราะมันได้ยาก
ระวัง
โอเชียมีปาดมีปาด
มีปาด
มีปาดไม่มีหลายท่า
เดี๋ยวดักกันพอร์ตเพิ่ม
โดนกู
ปาดมีปาดอีกโอ้
นี่ไงขัดแม่งเลย
แล้ว
ระวังโอเค
อ่า ใช้บ่อยใช่ไหมอ่ะเอาไปเด็กไอ้เหี้ย
นี่ไงลงสปิริตแล้วโมหัว
แตก stage 8 stage 8ไอ้เหี้ย stage 8แล้ว มึงแตกหลาย stage ไปไหมพี่ชาย กูชอบเลย
โอ้โห
เอาคาร่า
ฮิวไม่ได้ฮิวไม่ทันฮิวไม่ทันพอดีเปิดแผลอยู่เมื่อกี้
คือมันพยายาม จริงๆนะ
กดปล่อยเมาส์ก็ได้นะถ้าเราไอ้นั่นอยู่ซิกทอยอยู่อะ
หึ คุณเรียกท่านั้นว่าเซ็กทอยเหรอ
เฮ้ยดากเนเตอร์พร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวขอใช้ปืนกลกัน ซึ่งกูก็ไม่กล้าใช้แล้วไอ้เหี้ยแม่งใช้นั่นไงไอ้สัตว์ใช้บ่อย
สวย
เปิดแผลให้แล้วกัน
ตายแน่ตัวนี้ อุ้ย
มีบินขึ้นข้างบน
เฮ้ยช่วยด้วย
อ่า
ไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดิไป
ไอ้คุย
สองรอบไซโอสเดี๋ยวสองรอบอย่าเครียด
อย่าซีเรียสอย่าซีเรียสไอ้เหี้ยยังบอกเลือดเจ็บนะกู
เรื่องเหลือ 14,000เอง
เฮ้ยไอ้นั่นดากเนเตอร์เลยสมาร์ทมันจะตายแล้วนะดากเนเตอร์อ่ะมันตายเลยนะ
ไปไปขึ้นมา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 
โอ้โหแล้วมันมีตรงอะไรกูเนี่ย
อย่าไปยิงดราก้อนบอลใส่มัน
อย่าไปยืนคาร่าอย่าไปยืนนั่นมานี่มาตรงดากเนเตอร์เลยเนี่ย
กำลังค่ะ
สมาร์ทสมาร์ทสมาร์ท
ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาด้วยไอ้สัตว์
เดินมาดิ
กูไม่เคยเห็นมึงเดินนะไอ้เหี้ย
ลืมเอาไรเดอร์มาไม่ได้ใช้
เออไม่ได้ขี่เลยตัวนี้เอาเรียบตายเลย
เรียบร้อย เขาไม่แตกด้วย
เอาเราด้วยเราด้วย
เขาสองไม่แตกด้วย
เพิ่งกินสลักเกอร์
16,000 อ่ะเข้าดากเนเตอร์ 16,000อ่ะ
แตกแตกแล้วแตกแล้ว
ฮะเขาที่สองเหรอ
ไอ้เหี้ยผมเพิ่งกินสลักเกอร์ไปไอ้เหี้ย
อะไร
ไม่มันแตกแค่ข้างเดียวส่วนแตกครั้งที่สองคือแตกตามันแตกไอ้เหี้ยตามันบอดเลย
อืม โอ้ยรู้แล้วเออ เออ
ไอ้เหี้ยง่ายจัดตัวนี้ตีอย่างง่าย damage เท่าไหร่เซลเนี่ย
นะได้ฟาตาอีวิวเอาได้ฟาตาอีวิวไอ
อืม
ของดีนะคาร่าเก็บต้องการทั้งหมดสามอันอ่ะไอ้ฟาตา
อืม
ไม่จำวันนั้นได้ไหมคุณพ่อที่ผมเก็บจากตัวมาหนึ่งอันแล้วก็ได้อีกสี่อีกสามอันในกล่อง
ลิตอีวีไออ่ะ เออ เออ เออ
ไอ้เหี้ยฟาตามีสีตา
นี่ทำ damage เท่าไหร่อะไซโอแต่ละคนทำ damage เท่าไหร่บอกหน่อย
ผม66,000คุณ 44,000แล้วก็
เนี่ย
คุณคาร่า16,000คุณสมาร์ท15,000
ไม่ต้องแปลกใจบัฟอย่างเดียว
อืม โอ้ย
damage ไม่แรงนะ ตอนแรกไอ้นี่ไงเอาธนูมาเล่นกับมันทำมันทำติดให้ติดธาตุกันไง ก็ได้เล่นกันง่ายหน่อย
ได้ DVI มาแค่
ได้
โอ้
หนึ่งอัน
อีวีไอมาแค่สองอันเอง
อืม
ได้ DWI มาสามอัน มึงให้มาทำไมเนี่ย
โชคดีเขา
ฉากจบผมโคตรสวยอ่ะ
ฉากจบก็เห็นสองคนยืนตรงนั้นแล้วก็ผลิตเอตอนนั้นฮะ
ผมเห็นเออทำอาหารให้ผมกินอ่ะ
นี่
<laughs>
เนี่ย
โคตรเหี้ยเลยเนี่ย
อ่า
เออหิวอะ
โอ้ดูแฮนด์ <laughs> ทำไม
ไหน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 
ดูในช่องแชททั่วไปดิไอ้สัสอยู่
ยอดเลยอ่ะ
ได้ภาพหน้าปกแล้ว
ไปตีตัว
ได้ภาพหน้าปกแล้ว
ไปตีตัวเล่นๆกันเดี๋ยว
ทำให้คาร่าทำชุดปาตาปะล่ะ
หืม
เอ้ยชุดฟัด
เดี๋ยวข้างหน้าเขาเป็นไอ้นี่ละเป็นดาบโล่ฮิวซับอย่างเดียวไม่ตีละไอ้เหี้ย
เอาตัวอะไรตัวต่อไป แป้ผ่อนคลายสมองว่าคณะส้ม
โอ้โห
เออเดี๋ยวกลับมาไปหาอะไรกินก่อน
มันจะเครียดกว่าเดิมเลยดิ
จอก เอโอนตามเพชรกัน
อืม
อืม
โห บัฟแอนฮิลแอพพาย337
เปิด quest แล้วเปิด quest แล้ว
อืม